จากปลาแม่น้ำสู่ปลาเศรษฐกิจครับ สามารถเพาะขยายพันธุ์และสามารถเลี้ยงบ่อปูนบ่อซีเมนต์นะครับบ่อดินกระชังบก สามารถเลี้ยงได้แล้วนะครับสำหรับปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาชะโอนนี่ ตัวนี้เราปล่อยรวมกับปลาสลิดนะครับ ตัวนี้ ปลากดเหลืองก็เช่นเดียวกันก็สามารถเลี้ยงแบบเดียวกันได้นะครับ เลี้ยงบ่อปูนนะครับบ่อพลาสติกต้องให้อาหารที่โปรตีนสูงๆนะครับ ปลาก็จะโตดีนะครับ ตัวนี้เป็นปลากินเนื้อนะครับ วันนี้ พามาดูไซส์ปลานะครับ ยกให้ดูช่วงค่ำคืนนะครับ นี่ครับ นี่พามาดูตอนกลางคืนกันบ้างนะครับ ดูครับไซส์สวยๆใหญ่ๆกันแบบนี้เลย ตอนนี้นะครับอายุ 8 เดือนแล้วเฉลี่ยอยู่ประมาณ10 ตัวกิโลนะครับ นี่ครับไซส์สวยๆใหญ่ๆกันนะครับผม นี่ฮะ แบบนี้กันเลยครับนี่ สวยๆใหญ่ๆกันครับ เหมาะเลี้ยงบ่อดินนะครับ ตอนนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับนำไปเลี้ยงก็ประสบผลสำเร็จสามารถเลี้ยงได้นะครับ นี่ แข็งแรงสวยๆกันแบบนี้เลย บ่อปูนบ่อพลาสติกอย่างที่บอกต้องระบบน้ำต้องดีนะครับมีออกซิเจนนะครับ จริงๆปลานี้นะครับเลี้ยงประมาณ 6-8 เดือนก็สามารถจับนะครับเพื่อสร้างรายได้ได้แล้วแถมถ้าเรามีน้ำเติมหรือน้ำเปลี่ยนถ่ายเขาก็จะออกไข่เลยนะครับจะมีไข่นะครับเองตามธรรมชาติแต่ยังเพาะและขยายพันธุ์ไม่ได้นะครับผม ต้องให้สมบูรณ์พันธุ์นะครับ มากกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เวลาเพาะและ ขยายพันธุ์ก็ควร สลับนะครับหรือว่าเราจับมาไขว้กันนะครับพ่อแม่พันธุ์แต่ละที่นะครับจับมารวมกันนะครับที่เดียวกันเราจะเพาะร่วมกันไม่ได้นะครับมันจะทำให้ปลาเลือดชิดนะครับ ตัวนี้เป็นปลาที่ราคาดีมากนะครับเป็นที่ต้องการมากนะครับตอนนี้ตามแม่น้ำยังหากินยากมากนะครับ หาแทบจะไม่มีแล้วครับตามแม่น้ำ นี่ครับหายากและใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว มาดูไซส์ใหญ่ๆครับ นี่ฮะ ชะโอนหรือว่าเนื้ออ่อนนะครับ ทางอีสานเรียกปลาเสี่ยม ตอนนี้ลูกพันธุ์มีนะครับพร้อมอาหารปลา ปลาหมอยักษ์ปลาหมอใบโพมีนิลแปลงเพศปลาตะเพียนปลาทับทิม มีพร้อมนะครับ นี่ครับสวยงามมาก ค่อนข้างจะเสมอนะครับผมอยากให้เสมอแล้วก็ให้อาหารสม่ำเสมอนะครับ สวยงาม เลี้ยงไม่ยากอีกต่อไปสำหรับปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาชะโอนครับ จับยากมันลื่นๆนะครับ จับยากมันลื่นนะนี่ฮะดูไซส์สวยๆกันแบบนี้เลย นี่ฮะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ